หนทางแห่งพุทธะคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้
วันนี้วันที่ 16 กันยายน ปลายเดือนละ 26 วันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจจะมีธุระ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ปลายเดือนมีธุระมีกิจนิมนต์ที่พิเศษเป็นปกติ แล้วก็คราวนี้จะเดินทางประมาณสักเที่ยง กว่าๆเดินทางละฝนตกนี้เดินทางลำบากฝนตกถนนลื่นวิ่งลำบาก การสัญจรยวดยานพาหนะในท้องถนน ไม่ใช่มีเฉพาะรถเรารถเขาด้วย ถนนลื่นแตะเบรกหน่อยก็ลื่นปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดนั่นแหละ อยู่ที่ดอกยาง ดอกยางเกาะถนนไม่เกาะถนน บางทีของเราก็จะแข็งเป๊กลืม เคยผิดลืมผิดจำผิด บางทีคันหนึ่งเปลี่ยนไปแล้วเอาเรียกว่าไม่เปลี่ยนที่แท้อีกคันหนึ่งใช้ เนี่ยเครื่องไม้ใช้สอย มาเครื่องมือ ดู ติดตามข่าวสารทางกรมอุตุมีฝนตกพรำๆอย่างนี้ขึ้น อิทธิพลของพายุ ลากาซาที่เขาโดนกัน ตั้งแต่เวียดตั้งแต่ฟิลิปปินส์ ขึ้นฝั่งฟิลิปปินส์ก็ ที่เกาะลูซอนมันก็ทำลายล้างผลาญมามากแล้ว เพราะความเร็วมันมากตั้งแต่อยู่ฟิลิปปินส์แล้วเกิดก่อตัวเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่น หรือไต้ฝุ่นความเร็วลมตั้งแต่100 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเรียกว่าไต้ฝุ่น ส่วนร้อน ความเร็วลมตั้งแต่ เท่าไหร่60 กว่า ไปถึง117 18จากนั้นก็เร็วกว่านั้นก็เรียกว่าไต้ฝุ่น เร็วกว่านั้นก็เรียกว่าซุปเปอร์ไต้ฝุ่น อันนี้ความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางแรกที่มันหนักๆแล้วประมาณเกือบ300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผ่านไปทางไหนก็ ขาดสะบั้นไปนั่นแหละเพราะความเร็วมันเร็ว ดูความเร็วของรถเราเวลารถวิ่ง100 กิโลเมตรมันวิ่งทางนี้ อันนี้ ความเร็วลม พัด2 เท่า 3 เท่าของความเร็วของรถของเราคือขนาดไหน ดูเครื่องบินขณะที่ลงจอดก็200 กว่ากิโลเมตร ปื๊ดมันผ่านไป ลม ความเร็วลมของคำว่าพายุ นี่ของเราที่วันที่26เช้าวันที่26คือฝนตกพรำๆนี่อิทธิพลของพายุลูกที่ว่านั้น กระแสหางของมันข้างๆปีกของมัน วงกว้าง เพราะเดี๋ยวนี้มัน ขึ้นฝั่งแถว ถล่มที่เกาะไต้หวัน จากไต้หวันก็เข้าฮ่องกง แล้วเข้าจีนตอนใต้ ฮ่องกงเซินเจิ้นกันมันเกิดล้อขางเป็นหนาวกันนะแต่ก็ พอขึ้นฝั่งแล้วก็ค่อย ความเร็วรุนแรงลดลงลดลง ธรรมชาติของพายุถ้าตราบใดยังอยู่ที่ในทะเลมหาสมุทรอยู่มันจะก่อตัวขึ้นแรงขึ้นรุนแรงขึ้นเรื่อย พอขึ้นฝั่งก็เริ่มอ่อนตัวลงกลายเป็นโซนร้อนกลายเป็น depression ทีนี้ก็เป็น depression พายุ depression ที่มีอิทธิพลต่อเรา นั่นแหละ มันตก ไม่เป็น เรื่องเป็นราวมันตกแบบนี้ตกพรำๆไปทั้งวันคอยให้ แต่ไหนมันยาก นั่นเรียกว่าพายุ ปลายปีแล้วก็ยังแนวทาง เส้นทางของพายุเราสังเกตดูเส้นทางของพายุ ต้นฤดูกลางฤดูเดี๋ยวนี้มันยังอยู่กลางฤดูอยู่ เพราะแนวโน้มของพายุมันยังซัดขึ้นไปข้างบนอยู่ ธรรมดามันต้อง ขึ้นฝั่งที่เวียดนามก็ตรงมาที่ เมืองไทย ก็ตรงเข้ามาแถว จังหวัดอุบล แต่นี้มันยังซัดขึ้นไปยังไม่ได้เขตที่ประเทศไทย ยังไม่ได้มีใกล้ของที่ประเทศไทยอยู่ ลักษณะทำให้เห็นว่าแนวพายุเส้นทางพายุยังมี ตรงขึ้นไปทางเหนือทางข้างบนอยู่ นี่ก็ก่อตัวอีกลูกหนึ่ง ที่ฟิลิปปินส์ ข่าวตะกี้นี้ ขึ้นฝั่งที่ฟิลิปปินส์ที่เดิมนั่นละ ซ้ำเติมอยู่นั่นละ ขึ้นฝั่งที่ใกล้เคียงกับที่เดิมอาจจะไม่ที่เดิมสักทีเดียวแต่ที่เกาะลูซอน โอฟิลิปปินส์จากนั้นก็จะผ่านมา จากไปทางไหนทิศทางกับแนวทาง ช่องทางเดิมๆอยู่ พายุไต้ฝุ่นก่อตัวมาอีกแล้วอีกไม่เกิน 4-5 วันก็ถึงเราอีก ภายใน5 วัน 10 วัน อิทธิพลที่มาถึงเรา <coughs> จะมา กว่าจะมาถึงเรา <coughs> ก็เป็น โซนร้อน depression ไป อ่อนตัวลงอ่อนกำลังลงเพราะพวกเรามี ที่ป้องกันเพราะเราไม่ได้อยู่ชายฝั่ง ขึ้นฝั่งเวียดนาม <coughs> ลูกที่แล้วในทางที่จะขึ้นฝั่งเวียดนามก็ไปขึ้นฝั่งไต้หวันนั่น เสียหายมากที่ไต้หวันนะน่าสงสารมาดูข่าวแล้วก็ สมเลเพพัง มันเป็นอ่างเก็บน้ำบนเขาพังทะลักล้นกลับลงมาทับถมที่บ้านเรือน สภาพทะเลสาบหายสาบสูญไปหมด เหลือแต่ร่องเขา เพราะพนังกั้นน้ำมันพัง น้ำเป็นแสนลูกบาศก์เมตรมันทะลักล้นเข้ามาในเมือง น้ำอะไรลงมา มันไม่มาเฉพาะน้ำมันชะล้างเอาดินเอาโคลนลงมา โคลนลงมาท่วมบ้านท่วมเมืองดูที่แม่สายปีที่แล้วโคลนท่วมบ้าน โคลนทะลักล้นลงมาจากป่าจากเขาก็ดินผสมน้ำเป็นโคลน ลักษณะนี้เรียกว่าภัยพิบัติภัยธรรมชาติ แต่ก็สามารถป้องกันได้ ถึงป้องกันไม่ได้ก็ผ่อนหนักผ่อนเบาถ้า ติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ ตั้งตัวไว้ด้วยความไม่ประมาท แต่ธรรมชาติของคน ก็คิด เอาข้อมูลเอาสถิติเอาเรื่องราวที่เคยเห็นเคยรู้มาคิดมาบวกลบคูณหารสุดแต่แล้วมันน่าจะ ไม่เป็นไร ถึงจะอยู่ด้วยความหวาดหวั่นก็หวังพึ่ง ธรรมชาติสิ่งที่ของหวังพึ่ง นั่นแหละอย่างพวกเราก็คิดหวังพึ่งอะไรหวังพึ่งคุณพระคุณธรรม คุณพระคุณเจ้า คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างน้อยต้องระลึกนึกถึง พระคุณ นั่งตัวสั่นงันงกอยู่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยเปล่าเปลี่ยวอยู่ด้วยความว่าสำนึกในพระคุณ หลังยังอย่างน้อยๆมีสรณะนำความ อบอุ่นใจอยู่ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว เรายังมีที่พึ่งมีทุกคน ย่อมอาศัยที่พึ่งหาที่พึ่ง แม้แต่ภูเขาเฉยๆเขาก็ถือว่าเป็นที่พึ่ง อย่างเขาไกรลาสอย่างนี้ก็ก้อนหิน หน้าผาธรรมดานั่นแหละ แต่เขา ลัทธิต่างๆอุปโลกเสกสรรปรุงแต่งขึ้นมาว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์วิเศษวิโสขึ้นมา เชิงเขาไกรลาสก็เลยเป็นของวิเศษ ไปอ่านดูไปศึกษาดูเขาไกรลาสไม่ สูงไม่อะไรเท่าเขาเอเวอเรสต์ ก็เขาเอเวอเรสต์เป็นคนไปพิชิตมา แต่เขาไกรลาสเนี่ยไม่มีใครกล้าพิชิตเพราะเขาถือ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวก ฮินดูเขาก็ถือพวก แม้แต่ศาสนาพุทธบางลัทธิก็ไปนับถือ เพราะมันใหญ่ เพราะคิดว่าเป็นแกนกลางของจักรวาลนู่น การเกิดธรณีวิทยามาเกิดแล้วแรกนั้นเกิด เขาสูงสวดสูงขึ้นไป มันก็มันเป็นน่ากลัว ก็เลยเห็นของเป็นน่ากลัว เขาน่ากลัวก็เป็นธรรมชาติของเขาเราไม่ไป ก้าวล่วงเขาไปต่างคนต่างอยู่ ก็ไม่จำเป็นต้องไปถึงขั้นไปบูชา อ้อนวอนสวดอ้อนวอนให้พระ สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นี่นะศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่ ภายใน อยู่ที่ความรู้สึกนึกคิดกับเรื่องจิตเรื่องใจมีผลต่อเรา โดยตรงในทางอ้อมนั่นลักษณะนี้จะศักดิ์สิทธิ์พิเศษวิโสขึ้นมาก็เพราะนำมาประพฤติปฏิบัติแล้วเกิดความ มี ผลได้จริงอันนั้นเรียกว่า วิเศษของวิเศษ เพราะปฏิบัติแล้วพา ปรับปรุงจิตใจพัฒนาจิตใจให้จากความโง่มาเป็นความฉลาดจากความ ชั่วเป็นความดี จากความหยาบมาเป็นความละเอียดในลักษณะอย่างนั้นเป็นสรณะว่าเป็นที่พึ่งนะครับฝึกหัดดัดแปลงเอามาขัดเกลา ตกแต่งเจ้าของให้กลายเป็นผู้เป็นคนขึ้นมา จากการสดับตรับฟังจากการประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นลักษณะอย่างนั้นมีประโยชน์ เพราะเหตุการณ์สถานที่เวลาเรื่องราวต่างๆของโลกนี้เอามากระตุ้นเตือนจิตใจไม่ให้ประมาท ถ้าได้ยินได้ฟังแล้วก็ยัง ต้านชาอยู่นั่นเรียกว่าไม่กระเทือน ไม่กระเทือนมันไม่ คิดว่าจะ หวังอะไรเป็นอะไรมีแต่หวังลมๆแล้งๆไม่มีเหตุไม่มีผล นักปราชญ์ท่านสอนเรื่องเหตุเรื่องผลเรื่องเหตุเรื่องปัจจัย ต่อสู้ขัดขืนสิ่งต่างๆที่มันบังคับบัญชาเรา แต่ก่อนอันนั้นก็บังคับนี่ก็บังคับผลสุดท้ายเจ้าของละวางปลงวางปล่อยวางได้แล้วก็ เอามาแก้ไขพฤติกรรมแก้ไขข้อมูลให้มันเป็นของที่เชื่ออยู่กับเรา นั่นแหละจะเป็นการ เป็นทางไปสู่กำลังคลองธรรมไปสู่มรรคสู่ผล อาศัยพื้นเพพื้นฐานของชีวิตจิตใจจิตใจมีความเคารพเลื่อมใสศรัทธาต่อปฏิปทาเรื่องจริยวัตรของเหล่านั้นก็ ของเหล่านั้นย่อมจะขึ้นมาช่วยเหลือเจือจางตามคุณภาพของสิ่งเหล่านั้น พวกเราอยู่ท่ามกลางของเหตุการณ์ อยู่รอดปลอดภัยพวกเราปลอดจากภัยภัยแค่นี้ไม่ถึงพวกเรา ลักษณะคิดอย่างนั้นน่ะจะยากดีมีจนเหนื่อยแรงจะท่วมก็ขอให้เรามีอยู่มีกินมี ปกติเป็นอย่างนี้ไม่ถึงขั้นว่ากระเสือกกระสนดิ้นรนกดแต่ไปหาทรัพย์หาสมบัติมากกว่าจะบาทแต่ละ ครั้งแต่ละคราวกว่าจะทำบุญทำทาน นั่นแหละเป็นพาธรรมพาธรรมเพื่ออะไรพาธรรมเพื่อชำระชล้างมลทินออกจากจิตจากใจคืออะไรมลทินคืออะไร มลทินก็คือความชั่วช้าลามกความมากๆที่ทะยานอยากเป็นความเศร้าหมองของจิตของใจไม่อยู่ในกรอบของศีลของธรรมของอรรถของธรรม อรรถธรรมตั้งแต่เพียงว่าท่านจะเป็นที่ ส่วนของท่านแต่ความไม่ที่รักเป็นยังไงเกิดขึ้นอีกแบบหนึ่งลักษณะหนึ่งเดิมลักษณะเดิมนั่นแหละแต่มีความ มากน้อยต่างกัน ลักษณะของคำว่าการกระทำ การกระทำก็คือกรรม กรรมเนี่ยเป็นกิริยาเป็นคำกริยาในประโยคประโยคมันมีประธานมีกริยามีกรรม ในการกระทำของเราก็คืออะไรออกมาจากกุศลเจตนากุศลจิตพาคิดอ่านทบทวนไตร่ตรองเรื่องพวกนี้ทั้งคิดทั้งทำทั้งพูดออกมา แต่สิ่งที่เราทำออกมาทุกวันนี้ทำมาด้วยตามเหตุตามผลตามเหตุตามปัจจัยที่มันมา พาให้เป็น ลักษณะที่ว่าเอาเหตุเอาผลเอาเหตุผลต้นต่อให้เกิดสติปัญญา ในที่สุดก็คือ อย่าประมาท ถ้าประมาทแล้วก็พลาดพลั้งเผลอเรอขาดคลาดเคลื่อนจากหลักที่น่าจะเป็นสมบัติกลายเป็นความวิบัติเพราะประมาท ที่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่แท้นั้นมันเป็นมันกัดกร่อนมันเป็นของมัน ที่ว่าวิ่งหาที่พึ่งหาที่พึ่งจะเตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมก็คืออะไรที่ตั้งโคสรนังเชื่อมัง นั่นแหละต้นไม้ภูเขาตึกรามบ้านช่องไม่ใช่ที่พึ่งอันหนึ่งเดียวของเหล่านั้นเป็นแค่เครื่องอาศัย เครื่องอาศัยบรรเทาโทษบรรเทาทุกข์ไปชั่วครั้งชั่วคราวแต่ไม่ใช่พอที่จะอยู่รอดปลอดภัยปลอดจากภัยจริงก็คืออะไร ภัยจริงๆก็คือภัยในวัฏสงสารไม่ใช่ภัยเพราะความยากดีมีจนอันนั้นไม่เป็นภัยไม่ใช่ภัย มันเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์สังขารเป็นไปตามวาระกำหนดเฉยๆถึงอย่างนั้นไม่ถือว่าเป็นภัยสิ่งที่เป็นภัยย่อมรู้อยู่แก่ใจก็คือรอดเป็นรอดตายสิ่งเป็นสิ่งตาย นั่นแหละเราถ้าใช้ธรรมะธรรมโมก็เป็นเครื่องบังคับบัญชาเทียบเคียง ให้รู้ให้เห็นเรื่องเหล่านั้น ลักษณะของคำว่าธรรมะธรรมะจะมีผลก็คือน้อมนำธรรมะมาประพฤติมาปฏิบัติมาบำเพ็ญ ถ้าไม่พลิกฟื้นถ้าไม่รู้จักกระตุ้นเตือนจิตใจให้เข้าสู่หลักของธรรมะก็คือความไม่ประมาทมันก็จะประมาท คนประมาทอยู่ย่อมทำอะไรได้สารพัดสารเพจะทำเพราะอะไรนะเพราะมันประมาท อ้อแออ้อแออยู่ก็ยังว่าเจ้าของไม่เมา คนประมาทไม่ได้จะเมาเจ้าของไม่ได้จะ ทำร้ายทำลายเจ้าของจากการกระทำของเจ้าของตัวเอง แล้วก็มาโวยวายคึกคักโวยวายว่าคนนั้นกระทำคนนี้กระทำที่แท้ไม่ใช่ใครที่ไหนคนกระทำก็คือเจ้า ตัวเอง ทำลงไปแล้วก็ไม่รับรู้รับทราบเพราะ ไม่มีสติประจำเพราะคุ้นชินกับความวิบัติฉิบหายอย่างนั้น ถ้าสมบัติกับวิบัติอยู่ตรงข้ามกันเราจะอยู่ฝั่งไหนเราเลือกข้างได้เราจะอยู่เลือกข้างสมบัติหรืออยู่เลือกข้างวิบัติ ชีวิตของคนคนหนึ่งแต่ละครั้งแต่ละคราวแต่ละวงจรแต่ละชีวิตมันก็จะผ่านไปผ่านไป พอผ่านแล้วก็ผ่านเลยไม่เห็นมีใครกลับมาทึกทักวุ่นวายกับคนเป็น ไม่แต่คนเป็นนะวุ่นวายทึกทัก กล่าวถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ ลักษณะความเป็นเรื่องสาเหตุมหาเหตุจนกลายเป็นเหตุเป็นผล ที่เราแก้ไข แก้ไขก็อาศัยเหตุการณ์สถานการณ์นี่แหละอย่างเช่นข่าวสารที่เขาบอกมา เราก็ได้เห็น หนักหนาสาหัสตอนนี้ก็เจอเพราะอะไรเพราะเจอโดยตรงอันนี้มันเป็นแค่อ้อมมา เป็นคลายตัวเป็น depression ที่เราเคยเห็นระดับโซนร้อน พายุหมุน ฤดูร้อน นั่นแหละเราก็เห็นมาประจำเพราะอะไรเพราะมันมีให้เห็นถึงจะไม่ทราบแต่มันมี ตกตรงนี้ก็2 วัน 2 คืนก็ตกตรงนี้แหละ มันก็ลูกมาจากท้องเข้ามาในธรรมชาติ ความแห้งแล้งก็เป็นภัยพอตกมากไปก็เป็นภัย ความพอดีพอดีก็ยังมีคนที่จะว่า ละมาค่าย
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้